ทุกคนเคยเสียเวลากับการปรับมุมมองและการปรับโหมดของเกม Minecraft ไหมครับ ซึ่งในมือถือเนี่ยนะครับกว่ามันจะปรับได้ต้องเข้าไปตั้งค่านะครับ แล้วก็ต้องเลื่อนหานะครับ กว่าจะปรับได้คือเสียเวลามากนะครับ ซึ่งบนคอมเนี่ยนะครับใช้การกดปรับมุมมองแค่ปุ่มเดียวเท่านั้นนะครับผมโอเคนะครับในวันนี้ผมมี Resource Pack นะครับซึ่งจะสามารถปรับมุมมองให้เรานะครับโดยการคลิกแค่ปุ่มเดียวนะครับหรือการปรับโหมดนะครับในการคลิกแค่ปุ่มเดียวเท่านั้นนะครับผมจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะครับผมโอเคนะครับเดี๋ยวผมจะพามาดูนะครับกับการปรับโหมดนะครับผมจะปรับยังไงแค่ปุ่มเดียวเนาะอ่ะกดขึ้นมานะครับผมแล้วก็กดเปิดเลย นะครับผมก็จะมีปุ่มเพิ่มขึ้นมาเห็นปะนี่เลยนี่นะครับ ผมสามารถปรับมุมมองนะครับผม โดยแค่คลิกแค่ปุ่มเดียวนะครับผมอันนี้ผมเล่นในมือถือเลยนะครับผมนี่นะครับซึ่งปกติเนี่ยนะครับเราต้อง เข้าไปตั้งค่าใช่ไหมนะครับซึ่งresource pack ตัวนี้นะครับแค่ปุ่มเดียวนี่คุณสามารถปรับโหมดได้แล้วเห็นปะโคตรเท่นะครับผม แล้วก็มีอีกนะครับเราสามารถทำได้อีกนะครับผมนี่เลยกดลูกศรลงมานะครับผมก็จะมีนะให้เราปรับFOV นะครับผมก็คือการแบบเข้ามาใกล้หรือแบบ เห็นไกลนะครับประมาณนี้นะครับ นี่นะครับผมซึ่งปกติเนี่ยเราต้องเข้าไปปรับที่ตั้งค่าใช่ไหมมาครั้งนี้นะครับเราใช้แค่ปุ่มเดียวเท่านั้นนะครับเราก็สามารถนี่ปรับ การมองเห็นได้นะครับจะเอาใกล้หรือจะเอาไกลก็คือตามสะดวกสบายเลยนะครับผม ซึ่งปกติเนี่ยผมใช้อยู่ที่ประมาณ60นะครับ นี่โคตรสะดวกนะครับแล้วก็ถ้าเราจะปรับเป็นโหมดนะครับเอาชีวิตรอดนะครับนี่เลยปุ่มเดียว โคตรสะดวกเห็นปะ โอ้ ง่ายดาย นะครับไม่ต้องอะไรมากเลยนะครับแค่มีปุ่มนี้ปุ่มเดียวนะครับคุณก็จะสามารถปรับโหมดต่างๆได้นะครับอย่างเช่นผมจะปรับเป็นโหมด Creative นะครับนี่ นะครับผมก็จะเป็นโหมด Creative แล้วนะครับนี่ นะครับ แล้วก็ถ้าผมจะเป็นโหมด Adventure นะครับผมก็เป็นโหมด Adventure แล้วนะครับ ซึ่งโหมด Adventure เนี่ยนะครับผมมันก็จะไม่สามารถทำลายบล็อกได้เห็นปะ นะครับเป็นโหมดสำหรับการเล่น map นะครับเอาไว้ทำ map นั่นเองนะครับผมแล้วก็โหมดสุดท้ายนะครับผมเป็นโหมดสำหรับ การมองทะลุนะครับผมนี่หรือเป็นโหมด Spectator นั่นเองนะครับนี่นะครับซึ่งถ้าเรากดแล้วนะครับถ้าเรากดแล้วเนี่ยคือ มันเหมือนจะเป็นบั๊กของ อันนี้นะครับคือเราจะไม่สามารถกดได้เห็นปะแต่เราเนี่ยจะสามารถขยับได้แล้วก็นี่ครับ นี่มองทุกอย่างได้เลยนะครับทะลุได้แต่ผมไม่สามารถปิดข้อความอันนี้ได้นะครับ ซึ่งวิธีการปิดนะครับถ้าใครเผลอกดนะครับก็ให้เรานะครับไปทับ game mode นะครับคือต้องการให้เราพิมพ์นั่นเองนะครับถ้าเราเผลอกดเป็นโหมด spectator นะครับให้เรากด game mode survival นั่นเองนะครับ กดไปเลยปุ๊บ นะครับเราก็จะกลับมาแล้วนั่นเองนี่ครับผมนี่นะครับก็จะกลับมาปกติเลย นั่นเองนะครับผม ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ถ้าเราจะดูวิธีการ setting เพิ่มเติมนะครับ ของตัวเกมหลักนะครับ ให้เรากด show setting ตรงนี้ได้นะครับนี่แล้วก็จะมาที่ setting หลักได้เลยนะครับอ่ะซึ่งผมบอกว่ามันเสียเวลาเพราะอะไร เพราะว่าซึ่งปกติใช่ไหมเราต้องมาเปิดตรงนี้นี่นะครับ ซึ่งปกติเนี่ยนะครับ เราต้องมาเปิดตรงนี้นะครับ ถึงจะสามารถเปลี่ยนมุมมองได้นะครับ นี่เสียเวลามากเห็นปะกว่าจะเสร็จก็คือ เสียเวลาไปเยอะเลยนะครับ ซึ่ง resource ตัวนี้ครับดีมากนะครับ ให้เราแค่เปิดตรงนี้นะครับ นี่ได้แล้วนะครับ นี่นะครับ แล้วก็ถ้าเราจะปิดนะครับ ถ้าจะปิดก็กดตรง show setting นะครับ แล้วก็กดกลับนะครับ นี่มันก็หายไปแล้วนะครับ แล้วก็ถ้าเราจะเปิดก็คือ enable setting overlay นะครับ นี่กลับมาแล้วนะครับ นี่เลยนะครับ สะดวกสบายจริง ๆนะครับ นี่นะครับก็ลองมาใช้กันดูได้นะครับ ผมมองว่าสะดวกสบายมากนะครับ เพราะว่าส่วนมากนะครับ ปกติเนี่ยผมก็ใช้มือถือด้วยนะครับ ในการทำปกคลิปอะไรอย่างนี้นะครับ ก็มาทำอะไรให้ผมสะดวกสบายมาก แล้วก็ในเซิร์ฟเวอร์นะครับ ในเซิร์ฟเวอร์สามารถใช้ได้นะครับ แต่ก็แนะนำนะฮะอย่าไปโกงคนอื่นนะครับผม <laughs> คือในเซิร์ฟเวอร์สามารถใช้ได้นะครับ แต่ก็บางเซิร์ฟอาจจะมีกันด้วยนะครับกันการใช้อะไรอย่างนี้นะครับ แต่ก็ถ้าเราไปเล่นในเซิร์ฟเวอร์ปกติอะไรอย่างนี้นะครับ กับเพื่อนอะไรอย่างนี้ครับ ก็สามารถใช้ได้นะครับ แต่ก็อย่าไปโกงคนอื่นนะครับผม โอเคนะครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการลงกันดีกว่านะครับผมลุยสำหรับวิธีการลงนะครับ ผมก็ง่ายแสนง่ายเลยนะครับ ไปที่ setting ตรงนี้นะครับที่ setting นะครับ ถ้าเราลงกดลิงก์มาแล้วนะครับผม โอเค ไปที่ global resource นะครับ ตรงนี้นะครับผม แล้วก็มาที่ active ตรงนี้นะครับ ถ้าใครครั้งแรกเนี่ยนะครับ ถ้าใครครั้งแรกเนี่ย มันอยู่ตรงนี้นะครับ ให้เรากดไปหนึ่งทีแล้วก็กด activate มาเลยนะครับปึ๊บนะก็เข้ามาแล้วนะครับ พอเข้ามาเสร็จปุ๊บให้เรากดกลับนะครับ กดกลับแล้วก็ไปที่ play นะครับ แล้วก็กดสร้างโลกได้เลยนะครับ โอเค จากนั้นนะครับเรามาที่ชีตตรงนี้นะครับ ให้เรากดเปิดนะครับ ผมกดเปิดนะกดเปิดแล้วก็มาที่ normal ตรงนี้นะครับ ผมไม่รู้ว่าต้องเปิดตรงนี้เพราะอะไร เพราะว่าผมลองแล้วลองไม่เปิดแล้วนะครับคำสั่งที่เราปรับเป็นโหมด creative นู่นนี่นั่นนะครับ มันจะใช้ไม่ได้เนาะโอเคนะครับ แล้วก็มาเช็คตรงนี้ทีหนึ่งว่า Resource Pack ของเราเนี่ยเข้าหรือยังนะครับ ถ้าเข้าแล้วก็กดสร้างโลกได้เลยนะครับ เรียบร้อยนะครับผมติดแล้วนะครับ ก็กดไปที่Enable Setting Overlay ได้เลยนะครับผมปึ๊บเรียบร้อยครับกลับเข้ามาแล้วนะครับเท่านี้เราก็สามารถใช้ Resource Pack อันนี้ได้แล้วนะครับผมเพื่อเพิ่มความสบายให้เรานั่นเองนะครับ นี่เลยนะครับ ลองเอาไปใช้กันดูได้นะครับ ผมบอกเลยว่าสะดวกสบายมากๆนะครับผมโอเคครับผมมาเจอใหม่ครั้งหน้านะครับผมก็เดี๋ยวจะหาอะไรเจ๋งๆมาแนะนำให้คุณผู้ชมได้เล่นกันนะครับผมก็สวัสดีครับเจอใหม่ครั้งหน้านะครับบ๊ายบาย